สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็มีบางกล่องเราปิดพัสดุไปแล้วนะ แต่ว่าเราก็จะรีวิวให้คร่าวๆนะคะ ก็กล่องที่ปิดพัสดุไปแล้วนะคะ มีเป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็เป็นของน้องจังหวัดตรังนะคะ น้องจังหวัดขอนแก่นนะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นของน้องจังหวัดปทุมธานี น้องจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็น้องจังหวัดตาก อยุธยานะคะ แล้วก็ตรงนี้มีเกณฑ์กาฬสินธุ์ค่ะ นครสวรรค์นะคะ แล้วก็เป็นของน้องจากกรุงเทพ ของน้องจังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้วก็เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรี ของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ แล้วก็ของน้องจังหวัดอยุธยาค่ะ เชียงรายนะคะ แล้วก็มีเป็นกำแพงเพชรด้วยนะ ก็อันนี้จะเป็นพวกที่เราปิดพัสดุไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็จะเป็นมังคุดนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็จะเป็นโจ๊กเกอร์นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นโมนิแมวน้ำนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นจัมโบ้ครัวซองนะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็จัมโบ้ซาลาเปานะคะ อันนี้จะเป็นปากกานะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตากค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นแพนเค้กกระต่ายนะคะ ของแท้นะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็แมแฮมเบอร์เกอร์นะคะหนึ่งอันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะเป็นจัมโบ้ครัวซองนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็น่องไก่นะคะอีกหนึ่งชิ้นนะอันนี้เป็นของน้องจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็จะมีเป็นจัมโบ้ซาลาเปานะคะหนึ่งชิ้น เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็กีตาร์ อันนี้เป็นปากกานะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็จะมีเป็นกล้วยนะคะหนึ่งมะม่วงนะคะ ส้มไซส์ใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นมังคุดสีชมพูนะคะ กับฝรั่งนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีเป็นไอติมเป็ดสีฟ้านะคะหนึ่งกีตาร์นะคะ แล้วก็เป็นไข่ฟูจิ อันนี้เป็นดินสอกดแกนนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็เป็น English Base นะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็จะเป็นพวกโมนิโมนินะคะ นี่นะ เยอะมากเลยนะคะ หลายแบบนะคะคะแบบไปแล้วก็จะมีเป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะเป็นมินินะคะคะแบบไปนะหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกากระต่ายค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะมีเป็นพวก hand spinner นะ แล้วก็มินินะคะ กับโมนิ แล้วก็มังคุดสีชมพูนะคะ ปังปอนคาบีกับเงินทอนค่ะ แล้วก็มีเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะหนึ่งชิ้น ครีมพับนะคะ มังคุด กีตาร์ จัมโบ้อีโมจิ bun แล้วก็จะมีเป็นสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำพูนนะคะ ก็จะเป็นจัมโบ้ซาลาเปานะคะ แล้วก็จัมโบ้ครัวซอง เฟรนช์ฟรายนะคะ มังคุด โมนิแมวน้ำนะ แล้วก็จะมีเป็นสมุดโน้ตนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้อยู่นะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็น ไอติมถ้วยฟูนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็แพนเค้กกระต่ายนะคะหนึ่ง โมนิโมนินะคะ หนึ่งชุด แล้วก็จะมีเป็นกีตาร์นะคะสองชิ้น ปังปอนคาบินะคะ ปังเนยสด เป็ด แล้วก็จะมีเป็น hand spinner นะคะ เป็นแบบ ไม่มีลายนะคะ เป็นแบบธรรมดานะคะสองชิ้น แล้วก็มีลายมีไฟอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นกระดาษโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะเป็นมินินะคะค้าแบบไปนะหนึ่งชุดค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็น น้องแมวนะคะ น้องแมวนะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ลายต่อมาอันนี้จะเป็นสับปะรดนะคะ Mister Pineapple นะ แล้วก็แมวแฮมเบอร์เกอร์นะคะหนึ่ง คาวาอิแพนด้านะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะมีเป็นกระดาษโน้ตนะคะ กับเงินทอนด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็จะมีเป็นปังแผ่นสีเหลืองนะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนคาบินะคะ ปังเปียนะ แล้วก็นี่ปังปอนคาบิอีกหนึ่งชิ้นนะคะ มะเขือม่วงค่ะ มะม่วงนะคะ มะม่วงสองชิ้น แล้วก็เป็น จัมโบ้บันนะคะ มันฝรั่งสีนะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นปังเกลียว องุ่นนะคะ มังคุดสีชมพู วาฟเฟิลคิตตี้นะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นโดนัทคิตตี้สองนะคะ มินิบันนะคะสองชิ้นนะ แล้วก็เป็นช็อกบอลหน้าตลกนะคะสองชิ้น มินิปังปอนกุเดฮามะอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องตัวเชียงใหม่นะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นจัมโบ้ซาลาเปานะคะหนึ่งค่ะ แล้วก็เด็กพีชนะคะ เด็กสีชมพูนะหนึ่งชิ้น ขาไก่นะคะ แล้วก็มีเป็นวัวสีชมพู หัวไชเท้านะคะ เฟรนช์ฟรายนะ ก็เป็น ลูกเจี๊ยบนะคะ ลูกเจี๊ยบหนึ่งกับแพนกวินนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ อันนี้จะเป็นขนมปัง อบนะคะ ขอบคุณน้องทั้ง สามสิบห้า คนมากๆเลยนะคะ